แต่งตัวขนาดนี้วัยรุ่นสุดๆไปเลย
ดูเป็นวัยรุ่นนะนี่เขาแต่งตัวคือย้อนยุคนะ
แป๊บนึงนะลูกโทษนะอีหนุ่ยเพื่ออะไร อยากให้พี่กินกี่จาน
สอง
สองนะแพนเค้กกี่ชิ้นดี
10 ชิ้นไปเลย
10 ชิ้นไปเลย พี่ขอตังค์หน่อยลูก นี่คือ1 ใน 10 ร้านที่ต้องกินก่อนตาย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วจ้ะเชียร์ชวนชิมค่ะ เราเนี่ยไม่ได้ออกมานอกบ้าน ไม่ได้ออกมากินนั่นกินนี่แบบเปิดหน้ากาก ตอนนี้ต้องบอกว่าร้านอาหารต่างๆ เอยร้านอะไรต่างๆ ที่เราแบบอยากกินน่ะ แล้วมันอยู่ที่เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเราจะต้องมีความสุขให้เต็มอิ่มและให้ฟินกับทุกความอร่อยนะคะทุกคนคะ
ให้พี่เชียร์ทดลองเป็นวัยรุ่นสยาม1 วัน
แต่งตัวขนาดนี้วัยรุ่นสุดๆไปเลย มาพร้อมมาก
พี่เชียร์เนี่ยต้องไปถามน้องๆที่มาเดินสยามเนี่ยถามว่ามีเมนูร้านอาหารคาวอาหารหวานที่ไหนเด็ดบ้าง
โอเค
แล้วเราก็จะไปกินตามเขาเลย
เอาร้านที่แบบว่าเด็กสมัยเนี้ยยังกินอยู่ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปเลย น้องคนนี้น่าสนใจ น้องจ๋าสวัสดีจ้าหนูชื่ออะไรลูก
บีมค่ะ
ให้น้องบีมคอมเมนต์หน่อยว่าวันนี้เป็นดูเป็นวัยรุ่นนะนี่เขาแต่งตัวคือย้อนยุคนะ
แป๊บนึงนะลูกโทษนะอีหนุ่ยเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร
ถ้าคือเรื่องภารกิจพี่เชียร์คือจะแต่งตัวเป็นวัยรุ่นสยาม
เขาอยากให้มาเป็นวัยรุ่นสยาม
วันนี้
ได้อยู่ไหมได้ค่ะได้
ได้นะ คือสมมุติถ้ามาสยามช่วงเนี้ยถ้าแบบว่าหิวหิวจะจัดเลย น้องไม่กินอะไรกัน
เดินตลาดพลูค่ะ
กินครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
น่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้วมากับที่บ้าน
อุ้ยแจ๋วเลยมากับที่บ้าน เมนูเด็ดหนูชอบไหมข้าวหมูแดง ถ้าตอบข้าวหน้าเป็ดฮาเลย ขอบคุณมากนะเพื่อน เจอกันใหม่เพื่อน
ถ้าเป็นที่นี่ผมว่าก็ต้องเป็นโอกาจูอะครับ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวปิรันย่าฝั่งตรงข้ามตึกวิทย์กิจอะค่ะ
ร้านแพนเค้กเฮาส์ค่ะอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ
เดินตลาดพลูค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ร้านเดินตลาดพลูค่ะชอบมากินบ่อยมาก
ร้านกาลเกตค่ะ แล้วก็เพลินพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินตลาดพลูค่ะ ตรงชั้น 4 ค่ะ มีแพนเค้กเฮาส์ค่ะกำลังจะไปกิน ใช่
จ๋าสวัสดีจ้าอุ้ยเรียกหนูจ๋าว่ะเพื่อนเราเรียกเพื่อนวันนี้เป็นวัยรุ่นสยามชื่ออะไรลูก
ชื่อฝ้ายค่ะ
น้องฝ้ายนะคะน้องอะไรคะ
ชื่อเพลิร์น
น้องฝ้ายน้องเฟิร์นถ้าช่วงเนี้ยมากินข้าวสยามหนูว่ากินร้านอะไรดีลูก
หนูว่าร้านชั้น 4อะค่ะไอร้านที่ชื่อว่าเดินตลาดพลูอะค่ะ
เฮ้ยได้ละเมื่อกี้มีเพื่อนพี่อีกกลุ่มหนึ่งอายุ 18เขาบอกว่าเขากินข้าวหมูแดงหนูกินอะไรเดินตลาดพลู
กินข้าวหมูแดงเหมือนกันค่ะ
ข้าวหมูแดงเหมือนกันเหรอเฮ้ยแสดงว่าข้าวหมูแดงต้องจัดนะของหวานแล้วเอางั้นเอาน้องฝ้ายน้องเฟิร์น
ของหวานก็ต้องแพนเค้กเขาอะค่ะ
บ้าอยากจะเตรียมกัน อยากให้พี่กินกี่จาน
สอง
สองนะแพนเค้กกี่ชิ้นดี
10 ชิ้นไปเลย
10 ชิ้นไปเลย พี่ขอตังค์หน่อยลูก ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้าก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ คือจริงๆมันมีหลายร้านที่น่ากินแหละ แต่ว่าเท่าที่เราฟังอ่ะมันจะมีชื่อเดินตลาดพลูขึ้นมาบ่อยเหมือนกันเนาะฉะนั้นเดี๋ยวเชียร์ว่าไปลองกินร้านนี้ดีกว่า แล้วก็แพนเค้กเฮาส์ไม่ได้กินแพนเค้กมานานแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เจอ2คู่ก็บอก2คู่เลยเดี๋ยวลองดูไปเริ่มของคาวก่อน ถึงแล้วค่ะเดอตลาดพลูอาจจะเป็นร้านที่ใครมาสยามแล้วไม่ได้นึกถึงแต่บอกเลยนะคะนี่คือ1ใน10ร้านที่ต้องกินก่อนตายแล้วร้านเนี่ยเขาบอกว่าตั้งมาตั้งแต่ปี 2502 นะคะอุ๊ยก่อนเชียร์เกิดอีกเลยเลยดีกว่าไป เข้ามาก็เจอพี่เจ้าของร้านสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่อู๊ดค่ะ
พี่อู๊ดเมื่อกี้เชียร์ถามแบบน้องๆเพื่อนๆในสยามเขาบอกเขาชอบกินข้าวหมูแดงร้านนี้กันมาก
ค่ะ
ความเด็ดคือยังไงคะพี่อู๊ด
น้ำซอสค่ะ
น้ำซอสใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็น
ค่ะ
signature ของคุณแม่เขาก็มีสูตรของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้จริงๆแล้วพี่อู๊ดเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
จริงๆรุ่นสองพอดีเป็นลูกสะใภ้
รุ่น 2 ค่ะก็แสดงว่าถ้าสาขาต้นตำรับจากตลาดพลูเนี่ยสาขานอกก็คือที่นี่
ใช่
เชียร์เดินเข้ามาแอบเห็นเมนูอ่ะพี่อู๊ดเห็นมันไม่ได้มีแค่ข้าวหมูแดงมีอย่างอื่นด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ เพราะว่าเราต้องให้ลูกค้าเลือกได้
ค่ะ
อย่างเช่นข้าวไข่ข้น
ค่ะ
ก็ signature กะเพราหมูกรอบก็
เดี๋ยวนะข้าวไข่ข้นกับหมูแดงด้วยไหม
หมูแดงค่ะ
กับหมูแดงด้วย
ซอสหมูแดงค่ะ ค่ะ
ซอสหมูแดงด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกนะคะ
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ
กับหมูแดง และตัวที่มาแรงนึกไม่ถึงคือข้าวกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบชอบเลย
ค่ะ และตัวต่อไปคือก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ค่ะ ก็มา apply ก็เป็นต้มยำ
ต้มยำเมนูหลากหลายมากคือจะบอกว่าถ้าใครจะไปกินที่สุนีข้าวหมูแดงตลาดพลูเนี่ยคิวเนี่ยนะคะมันจะลำบากลำบนกันพอสมควรมากินที่นี่ได้สยามวันโอเคงั้นเดี๋ยวเชียร์อาจจะขออนุญาตสั่งตามที่พี่บอกเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยนะพี่ขอบคุณพี่อู๊ดมากๆค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาดูแลน่ารักมากนะคะเดี๋ยวกินกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ข้าวหมูแดงคือซอสน่ากินจริงแล้วราดไปแบบเข้มข้นมากนะคะแต่เมื่อกี้พี่อู๊ดบอกแล้วมีหลายเมนูเลยกะเพราหมูกรอบนะคะเกี๊ยวก็มาแล้วเอาจริงกุยช่ายมีด้วยนะคะแล้วก็อันนี้น่ารักมากเพื่อนๆไข่กระทะข้าวหมูแดงเริ่มเลยดีกว่าตอนนี้รู้สึกข้าวหมูแดงน่ากินมากไม่เคยเจอซอสที่แบบเข้มข้นขนาดนี้มาก่อนแต่ก่อนอื่นกินก่อน แค่นี้ปุ๊บเริ่มได้เลยลุยค่ะดิฉันขอข้าวหมูแดงก่อนเลยเพราะเพื่อนๆวัยใสแนะนำไว้เยอะมากนะคะโห ดูความซอสดิดูความซอสไปค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยมากดูน้ำนี่หมูกรอบนะไปเลยจ้า อร่อยมากจากใจเลยนะไม่เคยกินข้าวหมูแดงที่ไหนน้ำซอสเข้มข้นขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะคือมันหอมงามากๆเลยอะค่ะคุณเชียงดูคุณเชียงดูเลย โอ้ยอร่อยมากบอกเลยว่าสมชื่อหมูนุ่มมากแล้วน้ำซอสอร่อยจริงๆอร่อยมากๆเลยแหละหนึ่งคำโลด ดีมากมากดีมากมากขอลองกะเพราหน่อย หมูกรอบพริกนี่ไปเลยจ้า โอ้ยแซ่บมากแซ่บแซ่บมากกะเพราเด้งหอมขึ้นมาเลยอะนึกว่ามีต้นกะเพราอยู่ในปากเลยตอนนี้อร่อยมากหมูกรอบเขานะเนื้อเด้งมากไม่ได้แข็งแบบเคี้ยวยากเลยโอ้ยรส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 มากๆ นี่บ้างดีกว่าไข่ข้นหมูแดงลูกนี่ลูก ซอสลูกเยิ้มๆลูกไปเลยจ้ะ
เรียกแล้วดูกินตอนแรกดิ
หนุ่ยลงมา แม่ทีบัวครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้างเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กหมูแดงสักนิดนึงยั่วๆจ้ะยั่วๆ หอมอ่ะหอมความต้มยำอ่ะกินกับหมูแดงอร่อยเลยค่ะนี่ค่ะเป็นไข่กระทะเนาะมีเหมือนแบบข้าวหมูแดงเลยแต่มีไข่โปะมาให้เพิ่มนะคะอันนี้น้ำซอสแบบดีมากๆลองกินกับไข่ดูนะคะ ชื่นใจชื่นกับอีทอยมากใครไม่รู้ไม่ได้เป็นคนพูดนะว่าเป็น1 ใน 10 ร้านที่ต้องกินก่อนตายดิฉันขอเป็นอีกคนหนึ่งที่พูดคำนี้ด้วยเลยค่ะต้องมากินจริงๆห้ามพลาดพลาดไม่ได้ไปแบบเมนูเบาๆก็มาจริงๆอ่ะมันต้องเบาๆตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาหนักแต่เราย้อนหมดเลยมันอดใจไม่ไหวมันอดใจไม่ไหวจริงๆต้องใช้คำนี้อดใจไม่ไหวเดี๋ยวนะขอฉีกก่อน ไป จิ้มจิ้มหน่อยจิ้มจิ้ม
ที่เราถ่ายอยู่สัก10 นาทีแล้วยังกรอบอยู่นะ
ยังกรอบเลยคุยได้ไหมคุยได้นี่ ว้าว พอกินอย่างนี้นะเหมือนรางรถไฟอยู่ข้างๆเลยดูตลาดพลูเลยแบบตานี่แบบปุ้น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 มาอยู่ตรงนี้เลยถ้าให้เชียร์เลือกนะคะแน่นอนข้าวหมูแดงจริงๆเมนูอื่นน่ะก็หลากหลายไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะแต่ถ้าจะเอา original แบบมาแล้วคือกลิ่นรางรถไฟมาจอดตรงหน้าเราอ่ะต้องข้าวหมูแดง อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวขอไปของหวานแล้วอุ้ยตรงนี้แสงสวยอะหยุดคุยแค่ตรงนี้ได้ปะ อยากจะคุยแค่ตรงนี้หน้าใส ต้องไปต่อวันนี้ไงแพนเค้กเฮาส์แต่ว่าขอชานมก่อนได้ปะสวัสดีค่ะ หมวกอันเท่าไหร่คะ ฉันอยากได้หมวกคนอะสามเซียนมันคืออะไรเหรอลูก
ในเครื่องดื่มจะมีเป็นไข่มุกค่ะพุดดิ้งไข่ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็จะมีเป็นเฉาก๊วยค่ะ
อุ้ยน่ากินเอาอันนี้ เอาชานมไต้หวันสามเซียน
หวานเท่าไหร่ดีคะ
เอาหวานปกติเลย
หวานปกตินะคะ
หวานปกติคือเท่าไหร่ 100% เหรอลูก
75%
75% เหรอ
จัดหนักเลย
จัดหนักเลยเหรออ่ะไม่กลัวอยู่แล้ว 100% กินยังไงก่อนภารกิจ challenge ทำยังไงก็ได้ให้ปักหลอดให้ได้ห้ามเอามือออกจากแก้วและต้องปักหลอดให้ได้ เฮ้ยได้อยู่ นี่ได้ เฮ้ยอร่อย สามเซียนอร่อยมากไม่ต้องกลัวหวานหวานไปเลยลูก นี่ค่ะแพนเค้กเฮาส์ถึงแล้วจ้ะลุยตอนนี้คือข้าวหมูแดงอยู่ตรงคอแล้วนะ นี่แบบแน่นๆอันนี้นี่เด้งดึงดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นิวเทลล่าก็ดึงๆเหมือนกันจ้า อันนี้ไม่ใช่แพนเค้กแต่เขาว่าอร่อย Berry Gone Wild นะคะนี่เดี๋ยวเราจะกินแพนเค้กก่อนเลยแล้วกันแต่ว่าความหวานนี้ต้องฟินแป๊บหนึ่ง ก่อนซะหน่อยกินเลยนะคะ อันนี้บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตพร้อม ตอนแรกนะข้าวหมูแดงกุนเชียงอยู่นี่ พอเจอซองนี้เข้าไปกดลงไป เปิดกระเพาะสำหรับของหวานกินต่อได้เลย นี่ ดูแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ต่อไปเลยค่ะ อุ้ยเขามีแบบมีความไส้มีความกล้วย มีความนูเทลล่านะคะทุกคนไป ละมุนมากแพนเค้กแล้วนะ นุ่มมากเลยอ่ะนึกว่านอนอยู่แบบบนที่นอนนุ่มๆอย่างเงี้ยอร่อยมากนี่อิชิโกะ Heaven ความหวานอย่า stop กินไปเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ๋อ อร่อยมากแต่มันละลายเลยอ่ะมันนุ่มมากนะคะกินแบบราดอิชิโกะซอสสตรอเบอรี่โอ้โห ดีมากๆมาดูในแพนเค้กอีกแบบบ้างดีกว่าเป็นแพนเค้กช็อกโกแลต fudge โอ้โห หวานจัดเต็ม ดีมากฟึบซอสนิดนึง โอ้โห crumble อร่อยมากหอมเนยแล้วตัดเปรี้ยวๆบลูเบอร์รี่นึงเด็ดมากเป็นแพนเค้กที่แบบเลิศอะแล้วมีแพนเค้กหลากหลายแบบเนื้อแน่นก็มีแบบ puffy แบบซูเฟ่แพนเค้กนุ่มๆละลายละลายก็มีนะคะโดนใจเลยเพื่อนวัยใสชี้เป้าได้ดีมากกินไอติมให้หนึ่งลูกในหนึ่งคำเป็นเกียรติให้กับเพื่อนวัยใสขอบคุณที่แนะนำร้านนี้มา ดีฟุบ นี่ มีอะไรเลอะป่ะ สบายใจแล้ว ถ้าถามเชียร์เลือกเมนูที่ชอบนะคะใน4จานนี้เชียร์ขอให้ไส้ SOS ไม่ใช่ ให้นี่เลยอิชิโกะ Heaven ค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบกินแพนเค้กที่แบบนุ่มๆเป็นแบบแล้วเจอแบบความอิชิโกะสตรอเบอรี่ของร้านนี้อร่อยมากแล้วซอสอะไรทุกอย่างกินเข้าไปคือ มันสดชื่นอะไม่เลี่ยนแล้วก็แพนเค้กเขาดีจริงถือว่าเพื่อนที่ฉันแนะนำได้เยี่ยมมากค่ะ ต้องนอนสถานเดียวกินขนาดนี้ฟินจริงๆทุกคนโอ้โหเหมือนเพิ่งตื่นยามเช้าคือต้องบอกว่าวันนี้กับการมาเป็นวัยรุ่นที่สยามเนี่ยทำให้ดิฉันเข้าใจอยู่สัจธรรมหนึ่งว่าเสียงเจียก่อสร้างต้องหัวกองถ่าย คือวันนี้ฟินไม่ได้ออกมาทานอาหารที่ร้านแบบอร่อยๆแบบนี้นานแสนนานแล้วนะคะคือฟินเต็มอิ่มแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะเมนูข้าวหมูแดงเอ่ยประทับใจเชียร์มากหรือแม้กระทั่งนะคะเมนูที่เป็นแบบแพนเค้กที่แสนอร่อยอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะกินขนาดนี้เมื่อกี้ต้องนอนตายและอ้วกแล้วนะแต่ที่ดิฉันอยู่ได้สังเกตหรือเปล่าว่ามันมีอะไรตัวช่วยที่ทำให้เชียร์ได้ enjoy eating สุขเต ต็มอิ่มฟินทุกความอร่อยแบบไร้กังวลนะคะ จะเห็นว่าก่อนกินแต่ละครั้งเนี่ยเชียร์จะทานชาเม่ไซเอสนะคะ ที่ช่วยบล็อกและ burn นะคะ แค่ฉีกซองเทใส่ปากแค่นั้นเองเลยค่ะ แต่จะบอกว่าชาเม่ไซเอส original นี้ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่สนใจในการเพิ่งเริ่มลดน้ำหนักนะคะ แต่ถ้าอยากจะ enjoy eating อย่างเมนูโปรด หมูกรอบหรืออะไรแบบนี้ก็จัดเต็มได้เลยค่ะ และสำหรับสายหวานค่ะ เชียร์ก็จะเลือกทานตัวชาเม่ไซ SOS ค่ะ ตัวช่วยของสายหวาน เพราะว่าเขามีนวัตกรรมสารสกัดที่ชื่อว่า Seven Sugar Stop และ Hunger Race ค่ะ ที่ช่วยบล็อกแป้งและน้ำตาล ลดอาการบวมน้ำลดอาการบวมน้ำตาลด้วย ส่วนนะคะตัว ไซ S Plus จะเหมาะกับสายบุฟเฟ่ที่แบบว่าโอ้โหใครลดน้ำหนักยากๆ จัดเต็มแบบสุดๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ คือสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะไปแบบว่า เอ้ย ทดลอง ไม่ว่าจะเป็นสูตร Size S Original หรือว่าจะเป็นสูตร Size SOS นะคะ หรือถ้าอยากจะ plus ไปกว่านั้นก็ Size S Plus นี่ตามช่องทางนี้เลย หรือสอบถามที่ @CharmeThailand ก็ได้นะจ๊ะไลน์มาได้เลย ใครที่แบบว่าเออสงสัยวิธีการกินหรือว่าราคายังไงอะไรแบบนี้ ต้องบอกว่าครั้งนี้เราตามรอยน้องๆเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าตามรอยดิฉันบ้างไหมดิฉันยังมีร้านเด็ดร้านบุฟเฟ่ที่ยังอยากกินอยู่ที่นี่ เดี๋ยวครั้งหน้ามาจัดเลย
ผมมีเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
นี่กินคนเดียวมันเหงาก็เลย
เฮ้ยเฮ้ยเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเลยเหรอ มีคนมากินด้วยเหรอ
มีพาแขกรับเชิญพิเศษ
กินเก่งหรือเปล่า
โอ้โหสุดๆ เดี๋ยวเขาน่าจะพามาจัดบุฟเฟ่ต์
กับแขกรับเชิญพิเศษนะ
จุกแน่นอน
เอาให้จุกนะ ไม่ได้กินจุกนะ ต่อยกันจุกไปหมดเลย อ่ะ เอาเป็นว่าครั้งหน้า เดี๋ยวเชียร์มาตามรอยเชียร์เชียร์มีร้านเด็ดบุฟเฟ่ต์ร้านหนึ่งที่นี่ที่เชียร์ชอบมาก อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Charming Official แห่งนี้ด้วย แล้วก็คลิปดีๆ จะมาอีกอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอบคุณสยามสแควร์วันด้วย เข้ากันอย่างนี้เลยนะคะสำหรับสถานที่แล้วก็ขอบคุณร้านเดอตลาดพลูนะคะ ขอบคุณร้านแพนเค้กเฮาส์ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ